สวัสดีค่ะยูกับะจีละช่องアジนิวคาเฟ่เมิลี่ค่ะวันนี้ค่ะอจิพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูมซูซูกิพระราม5ค่ะและพาทุกท่านค่ะมารับชมกับรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะตัวนี้จะเป็นรถครอบครัวของทางซูซูกินั่นเองค่ะซูซูกิ XL7 ค่ะคันนี้ค่ะราคาค่ะจะอยู่ที่7,99,000บาทค่ะ อジเอียงมาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษอีกด้วยค่ะกับทางโชว์รุมซูซูกิพระราม5ค่ะข้อเสนอสุดพิเศษค่ะใช้เงินออกรถค่ะเพียง39,950บาทค่ะพอนเพียง11,000ค่ะ5 3 3บาท84ดงวดเท่านั้นค่ะ และข้อเสนออีกหนึ่งข้อค่ะหรือฟรีดาวค่ะขับฟรี90วันค่ะสามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับทางโชว์รูมซู z u กิพระราม5ได้เลยค่ะติดต่อเข้าไปที่02ค่ะ4088489โทรเข้าไปได้เลยค่ะถ้าใครที่สนใจในรถตัว Suzuki XL7 คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวรถกันเลยค่ะมิติตัวถังของรถค่ะความยาวของรถค่ะอยู่ที่4,450มิลลิเมตรค่ะความกว้างของรถค่ะอยู่ที่1,775มิลลิเมตรค่ะความสูงของรถค่ะจะอยู่ที่1,710มิลลิเมตรค่ะมาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะในส่วนของด้านหน้าตัวรถค่ะเขามาพร้อมกับสัญลักษณ์ของซูซูกิด้านหน้าที่เป็นแบบโคมเมียมค่ะพร้อมกับตัวกระจังด้านหน้าสีดำค่ะ และตัดเส้นตรงกลางค่ะเป็นโครเมียมนั่นเองด้านในจะมีสีดำเงาค่ะส่วนของช่องรับลมค่ะตรงนี้จะเป็นสีดำด้านค่ะส่วนด้านล่างค่ะกับตัวกันชนด้านหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะส่วนชายหรือกากันโคนด้านหน้าค่ะตรงนี้ค่ะจะเป็นสีเทานั่นเองเพื่อให้ลดตัวสีที่เป็นสีส้มแบบนี้ดูสวยมากขึ้นค่ะ ไปต่อกันที่ไฟหน้ากันเลยค่ะกับไฟหน้าในตัว Suzuki XL7 คันนี้ค่ะมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นแบบ LED ค่ะและยังมาพร้อมกับไฟ daytime running light แบบ LED อีกด้วยค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะตัวครอบไฟตัดหมอกตรงนี้ค่ะจะเป็นสีดำขนาดใหญ่เลยทำให้ไฟตัดหมอกดูกลมและดูใหญ่มากขึ้นค่ะ มาในส่วนของล้อด้านข้างกันบ้างค่ะลงไปที่ล้อกันเลยค่ะในส่วนที่เป็นตัวข้อไฟตัดหมอกค่ะที่เป็นสีดําขนาดใหญ่จะรับก,กันกับซุ้มล้อด้านข้างมากๆเลยค่ะจะเป็นสีดําอีกด้วยล้อด้านข้างตรงนี้ค่ะยางจะเป็นยางของดันหลบทั้ง4เส้นจากโรงงานค่ะสเปคยางจะอยู่ที่ 195/60R16 ค่ะ จะเป็นล้ออลลอยขนาด16นิ้วค่ะมีน็อตล้อ5ตัวพร้อมสัญลักษณ์ของซู z u k i ค่ะด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกค่ะและยังมาพร้อมกับระบบช่วงล่างด้านหน้าค่ะที่เป็น Mac กเฟอร์สันสตารพร้อมคอยสปริงค่ะมีตัวฟอนด์วีวด้านข้างค่ะกระจกมองข้างค่ะด้านบนจะเป็นสีดำเงาค่ะมีไฟเลี้ยวตรงกลางและด้านล่างจะเป็นสีดำค่ะด้านล่างจะเป็นสีดำนั่นเอง ในส่วนของตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะที่เปิดประตูตรงนี้ค่ะจะเป็นแบบโครเมียมพร้อมตัวปุ่มกุญแจอัจฉริยะที่เป็นสีดำค่ะแล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะในตัว XL7 คันนี้ยังมาพร้อมกับราวหลังคาที่เป็นสีเทาค่ะใครที่ต้องการออกเป็นสายแคมปิ้งก็สามารถใช้ตัวแหล่งด้านบนเกี่ยวกับราวหลังคาได้เลยค่ะสามารถวางของจุของด้านบนได้อย่างสะดวกสบายเลย มาต่อกันที่ฝั่งของผู้โดยสารด้านหลังค่ะตัวด้านจับก็จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันและในตัว Suzuki XL7 คันนี้ยังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะตัวกันรอยด้านข้างค่ะที่เป็นสีดำนี่ยาวจนถึงซุ้มล้อด้านหลังและด้านหน้าค่ะมีตัวตัดเส้นด้านล่างของชายด้านล่างตรงนี้ค่ะที่เป็นสีเทาอีกด้วยค่ะมาต่อในส่วนของล้อด้านหลังกันบ้างค่ะนี่จะบอกว่า ซุ้มล้อเขาสวยมากๆเลยทําให้ล้อด้านข้างตรงนี้ดูใหญ่มากเลยค่ะด้านหลังก็เป็นยางดันรอบค่ะสเปคยางด้านหลังจะอยู่ที่195ทับ60 R16 ค่ะด้านหลังจะเป็นดัมเบลค,ค่ะตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับระบบช่วงล่างด้านหลังที่เป็นทอ์ช่นบีมพร้อมคอยสปริงค่ะ มาดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างค่ะจะมีไฟเบรกตรงที่3มีการปัดน้ำฝนด้านหลังค่ะแล้วก็จะเป็นส่วนของสัญลักษณ์ของตัวซูซูกิพื้นด้านในจะเป็นสีดำเงาค่ะตัดเส้นคิ้วด้านล่างที่เป็นแบบพรีเมียมค่ะมาพร้อมกับกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะไฟท้ายของเขาค่ะนี่จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ค่ะไฟเบรกแบบ LED เลยจะบอกว่าไฟท้ายสวยมากๆเลยค่ะมีตัวฟอนต ที่เป็น xl 7ด้านขวาของตัวรถค่ะทางฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นตัวฟอนต์ของ s ู z u k i ค่ะมีเซ,เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาด้วยค่ะ 2. จุดม,มีดิฟิวเซอร์หรือกาดกันโคลนด้านหลังค่ะที่เป็นสีเทาตัดกับตัวสีดำด้านถ้ายนั่นเองค่ะแล้วบอกว่าสวยมียางอะไรด้านหลังด้วยค่ะในกรณีฉุกเฉินสามารถใช้งานด้านนี้ได้เลย ยิบจับได้สะดวกเลยค่ะมา,มาในส่วนของห้องสัมภาระท้ายกันค่ะในส่วนของห้องสัมภาระท้ายตรงนี้ค่ะใครที่ชอบประตูไฟฟ้าสามารถสอบถามกับทางโชว์รูมได้เลยค่ะสามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นประตูไฟฟ้าได้เลยมาฝั่งด้านนี้ค่ะนี่เลยสามารถวางของสัมภาระต่างๆได้เยอะมากๆค่ะมีกองเก็บของด้านล่าง แบ่งเป็นสัดส่วนได้เลยสามารถเปิดได้ทั้งสองด้านเลยค่ะมีที่เกี่ยวของด้านในด้วยและใครที่ต้องการพับเบาะของผู้โดยสารแถวที่3ก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันค่ะเพื่อเพิ่มขนาดของสัภาระที่เป็นชิ้นใหญ่นั่นเองค่ะไปกันค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมพื้นที่ภายในห้องผู้โดยสารแถวที่3กันค่ะตามอาจิกันเข้ามาเลยค่ะเปิดเบา มาได้เลยแล้วก็สามารถก้าวเข้าไปภายในห้องผู้โดยสารได้เลยนี่ค่ะก้าวเข้ามาด้านหลังตรงนี้นั่งได้สบายมากค่ะเรายังสามารถที่จะดึงเพื่อให้เราเอนเบาไปทางด้านหลังได้อีกค่ะเล็กรูมก็นั่งได้สบายมากๆเลยเฮดรูม <Head room S 2> ด้านบนไม่ติดไม่ชนเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของไฟส่องสว่างค่ะภายในห้องผู้โดยสารระหว่างแถว2และแถว3า้วยค่ะทางฝั่งที่อาจินั่งอยู่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะจะมีที่วางแขนด้านบนมีช่องวางขวดน้ำมีพาวเวอร์เอาต์เลทชาร์จค่ะทางฝั่งด้านขวาค่ะฝั่งด้านนี้ก็จะมีช่องวางขวดน้ำค่ะหจุดเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารแถวที่สองกันค่ะ ทางฝั่งของห้องผู้โดยสารแถวที่สองเราก็สามารถดันเบาะขึ้นไปแบบนี้ได้เลยนี่นี่ค่ะตัวนี้ก็จะมีให้เราดันเลื่อนเบาะมาทางข้างหน้าเราจะต้องการแบบไหนเราเลือกปรับเปลี่ยนเบาะได้เลยค่ะตรงนี้ก็สามารถปรับเอ็นไปได้เลยนี่นี่ค่ะ แล้วก็ทางฝั่งของผู้โดยสารด้านข้างตรงนี้ก็สามารถปรับเอนได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็สามารถปรับเอ็นไปได้เลยแบบนี้ค่ะ,บบคะเล็กรูมกว้างขวางมากๆค่ะนั่งได้สบายเลยปรับเอ็นแบบนี้นอนไปได้เลยค่ะส่วนเฮดรูมด้านบนค่ะสูงมีช่องปรับอากาศด้านบนค่ะ สี่ช่องพร้อมกับตัวปรับความแรงของพัดลมค่ะ3ระดับทางฝั่งด้านหน้าค่ะทางด้านนี้ค่ะจะมี power outlet charge ค่ะและมีช่องให้เราวางสมาร์ทโฟนเพื่อชาร์จในส่วนของ power outlet charge นั่นเองค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อทางฝั่งด้านนี้กันนี่เลยกับ ประตูด้านข้างค่ะตัวประตูด้านข้างค่ะตัวเปิดจะเป็นแบบโครเมียมพร้อมที่เท้าแขนที่เป็นผ้าสีดําค่ะทางฝั่งด้านนี้ก็จะมีช่องวางขวดนะ้ําช่องวางของด้านข้างค่ะตัวนี้สามารถกดได้เลยนะคะไปต่อกันที่ด้านหน้ากันเลยค่ะกับห้องคนขับนั่นเองทางฝั่งด้านนี้ค่ะที่เราบอกไปว่าตัวจับเปิดประตูจะเป็นโครเมียมพร้อมตัวปุ่มกุญแจอัจฉริยะแล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ ฝั่งประตูด้านข้างด้านนี้ค่ะก็จะมีตัวเปิดที่เป็นโครเมียมค่ะมีตัวปรับกระจกพับกระจกค่ะนี่ตัวนี้มีตัวปุ่มล็อกรถอันล็อกกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะและได้ทําการตกแต่งประตูด้านข้างค่ะเป็นตัวเส้นตัดด้านบนสีเทาตรงกลางเป็นเปียโนแบ็กสีดําเงาค่ะและก็จะมีเส้นด้านในเป็นลวดลายด้านล่างจะมีช่องวางขวดน้ําช่องวางของด้านค้างค่ะ เดี๋ยวเราเก้าวเข้าไปในตัวรถกันค่ะก้าวเข้ามาทางฝั่งห้องคนขับค่ะทางฝั่งด้านนี้เราก็สามารถนั่งได้เลยปรับเลื่อนแล้วก็สามารถปรับเอนได้เลยนี่แล้วก็มาที่พวงมาลัยกันค่ะพวงมาลัยค่ะจะเป็นแบบสามก้านสีดำ สีเทาด้านล่างค่ะทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยค่ะเราสามารถปรับได้2ทิศทางค่ะฝั่งทางด้านขวาค่ะทางด้านนี้ก็จะมีปุ่มพ u s ตา t a r t มีปุ่มปิดระบบเซ็นเซอร์ค่ะปุ่มปิดการลื่อนถลายของรถตัวปรับระดับไฟหน้ารถค่ะถึง5ระดับเลยมีช่องเสียบบัตรเสียบธนบัตรด้านล่างตรงนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะตอนนี้ค่ะอจีพาทุกท่านค่ะมารับชมภายในตัวรถของ Su z u k i XL7 ซค่ะเรามารับชมภายในกันค่ะเรามารับชมภายในกันเลยค่ะในตัวซูซูกิ XL7 ซค่ะมาพร้อมกับมาตรวัดค่ะเป็นเข็มด้านซ้ายและด้านขวา และมีหน้าจอตรงกลางค่ะจอกลางค่ะเป็นจอ TFT ขนาด4.2นิ้วค่ะตรงนี้ค่ะจะเป็นจอบอกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวอุณหภูมิภายนอกตัวรถบอกเวลาค่ะบอกน้ำมันเชื้อเพลิงการเข้าเกียร์ทางด้านซ้ายและด้านขวาจะเป็นเข็มสีขาวค่ะพร้อมตัวฟอนต์หนังสือที่เป็นสีขาวนั่นเองค่ะ การทางฝั่งด้านซ้ายค่ะจะเป็นท้าย A ท้าย B ดูข้อมูลการเชร็คระยะการขับขี่ทางฝั่งด้านขวาค่ะก็จะมีบอกข้อมูลต่างๆสามารถปรับเปลี่ยนทางด้านขวาและด้านซ้ายได้เลยค่ะพวงมาลัยค่ะมาพร้อมกับปุ่มมันติฟังก์ชันค่ะทางฝั่งด้านซ้ายสามารถเข้าดูการปรับเปลี่ยนโหมดของตัวหน้าจอทัชสกรีนค่ะปรับเพิ่มเสียงลดเสียงของหน้าจอทัชสกรีนมี ระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นแบบบลูทูธปุ่มกดด้านล่างค่ะรับซ้ายวางสายค่ะเพื่อให้การใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะมีสัญลักษณ์ชงรมนิรภัยสัญลักษณ์ของตัว S ของ Suzuki ที่เป็นโคเมียมค่ะด้านหลังพวงมาลัยค่ะทางฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการใช้งานค่ะทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นการปัดน้ำฝนค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกับ หน้าจอทัชสกรีนตรงกลางขนาดใหญ่กันเลยดีกว่าค่ะกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด10นิ้วมีตัวฟอนต์ของตัวซูซูกิด้านบนค่ะมีสัญลักษณ์ด้านบนมาด้วยหน้าจอทัชสกรีนตรงนี้ค่ะจะบอกว่าใหญ่มากๆเลยค่ะทําให้ผู้โดยสารแถว2และแถว3ดูได้ถนัดตามากๆเลยมีวิทยุมีในส่วนของ USB Bluetooth ี e d i a c a r ดค่ะ ในส่วนของ HDMI AV In รับรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยค่ะมีระบบสั่งการด้วยเสียงการปิดหน้าจอสามารถปิดหน้าจอในตอนกลางคืนถ้าเราไม่ต้องการใช้งานได้ค่ะก็จะได้ไม่แสบตาเราเวลาขับขี่ในตอนกลางคืนเนาะแล้วก็สัญญาณไฟฉุกเฉิน ลงมาด้านล่างค่ะกับระบบปรับอากาศค่ะตัวนี้ค่ะจะเป็นระบบแอร์อัตโนมัติค่ะเราสามารถปรับอุณหภูมิค่ะจากฝั่งด้านขวาด้านนี้ได้เลยปรับความแรงพัดลมค่ะจากฝั่งด้านซ้ายค่ะมาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอลตรงกลางค่ะบอกอุณหภูมิบอกการใช้งานที่เป็นตัวพัดลมค่ะแล้วก็จะบอกโหมดในการใช้งานเหมือนกันสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้เลยด้านล่างค่ะ ฝั่งทางด้านขวาจะมีพอร์ต USB แล้วก็ HDMI ค่ะทางฝั่งด้านซ้ายค่ะจะมี power outlet ชาร์จค่ะ 1. จุดฝั่งด้านนี้ก็จะมีช่องวางของส่วนกุญแจค่ะจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะมีสัญลักษณ์ของตัว S แล้วก็ตัวล็อกค่ะตัวปุ่มกดนั่นเองในที่วางแก้วนะ้ำวางขวดน้ำตรงนี้ค่ะเราสามารถปรับ เปิดพัดลมค่ะเพื่อให้ทําความเย็นได้ด้วยนะนี่ทางด้านนี้เกียร์ค่ะจะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะพร้อมปุ่มชิปล็อกทางด้านซ้ายของเกียร์ค่ะตัวเกียร์หัวเกียร์จะเป็นตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะหุ้มหนังสีดําตะเข็บได้สีดําเบรกมือตัวเบรกมือค่ะสีดําพร้อมปุ่มกดที่เป็นโครเมียมค่ะทีเท้าแขนจะเป็นหนังสีดําค่ะสามารถกดได้เลยเป็นแบบซอฟทัชค่ะ ตะเข็บได้สีดำแล้วก็สามารถเลื่อนไปด้านหลังค่ะเพื่อจะเปิดกล่องเก็บของของเราได้เลยจะมีกล่องเก็บของตรงกลางาน,นั่นค่ะเบาะทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะหัวหมอนจะเป็นหนังและปีกด้านคางค่ะส่วนตรงกลางจะเป็นผ้าค่ะทางฝั่งด้านนี้จะเป็นผ้านั่นเองเลยเราสามารถปรับเองนปรับเลื่อนตามความต้องการได้เลยทางฝั่งด้านหน้า ด้านนี้ค่ะกองเก็บเอกสารเก็บคู่มือค่ะสามารถยังจุของได้อีกด้านนี้ก็ตกแต่งด้วยลวดลายเป็นเปียโนแบ็กสีดำค่ะพร้อมตัดเส้นสีขาวสวยมากๆเลยด้านบนกันบ้างค่ะกับที่บังแดดค่ะมีกระจกทางฝั่งของผู้โดยสารให้ได้ใช้งานค่ะทางฝั่งด้านขวาก็จะมีในส่วนของที่บังแดดเนาะ ไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าค่ะกระจกมองหลังค่ะจะเป็นแบบนี้เลยและในระบบค่ะในตัว Suzuki XL7 คันนี้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS EBD BA ค่ะระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาชันค่ะระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวค่ะมาพร้อมกับถุงลมนีิรภัยคูนาค่ะเดี๋ยวอจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิมเ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อจิจะพาทุกท่านไปรับชมเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้นนากันค่ะมาดูขุมพลังการทำงานของตัวเครื่องยนต์ในตัวสุสกิ x XL คันนี้กันค่ะเปิดขึ้นมาเลยมีแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำาาด้านบนและหน้าตาของเครื่องยนต์ตรงกลางค่ะ คุมพลังและเครื่องยนต์ในตัว Suzuki XL7 คันนี้ค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะรหัส K 1 5 b 4่สูบ16วบล์วมันติดพอยต์ค่ะขนาด1 5ลิตร1 4 6 2ซีซีกระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก74.0คูณ86.0ม mm, มค่ะอัตราส่วนกำลังอัด10.5จ 10. ต่อ1กำลังสูงสุด105แรงม้าที่6,000รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด138นิวตันเมตรที่4,400รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ4จังหวะขับเคลื่อนล้อหน้าถัางน้ำมันความจุอยู่ที่45ลิตรค่ะ มีก็คือ Suzuki XL7 ค่ะใครที่กำลังมองหารถน่าใช้คันนี้อยู่ค่ะสามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงกับทันโชรูม Suzuki พระราม5ได้เลยค่ะ คันนี้ค่ะราคาอยู่ที่799,000บาทค่ะข้อเสนอสุดพิเศษย้ำกันอีกทีค่ะใช้เงินออกรถเพียง3 9 9 5 0บาทค่ะคอนเพียง1 1 5 3 8บาทงวดค่ะสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมค่ะกับทางโชว์รูมซูซูกิพระราม5ได้ที่0 2 4 0 8 8 4 8 9ค่ะ ขอขอบคุณค่ะกับทางโชว์รูมซูซูกิพราม5ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิที่พาทุกท่านมารับชมในตัว s u ซูกิ XL7 คันนี้ค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอจิมิวค่ะแฟมมารีก mm ันด้วยค่ะติดต่อรถยนต์มือ1มือ2ค่ะสามารถติดต่อโปรโมทติดต่ออจิเข้าไปได้ที่0985551558ค่ะ วันนี้อาจีขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ